สวัสดีครับพบกับบ่าวแทนนะครับผมฟอร์ดพระนคร Channel นะครับผมวันนี้มาดูรถแต่งหล่อๆเท่ๆนะครับผมสำหรับรถคันนี้ครับผมรถรุ่นนี้นะครับผมเป็นตัวสปอร์ตขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมไม่ wrap สีรอบคันนะครับผมสีต่างหากนะครับ รถรุ่นนี้มีการแต่งชุดแต่งนะครับผม X-Team นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกันชนท้ายกันชนหน้าบันไดข้างนะครับผมแล้วก็ roll bar นะครับผมรถคันนี้มีการยกขึ้นสองนิ้วนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันนะครับผมว่ามีอะไรตกแต่งเพิ่มเติมครับผมเริ่มจากกระโปรงหน้าผมกระโปรงหน้าจะเป็นรูปแรดนะครับผมเขาเรียกว่าสครูปทรงฟิตนะครับผมรุ่นนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากครับผมมีเฉพาะ Next Gen ของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นชุดแต่งของเขาเรียกว่าชุดแต่งของ X-Team นะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับผมกระจังหน้าทั้ง ทั้งรุ่นเลยเขาเปลี่ยนมาให้ใหม่หมดเลยนะครับผมเอาตัวเดิมออกเอาตัวใหม่เข้าไปนะครับผมตัวนี้พิเศษของเขานะครับผมก็จะมีไฟ แอล อี ดี ในตัวนะครับผมแล้วก็มีห่วงลากจูงให้ด้วย สามจุดห้า ตันเลยทีเดียวนะครับผม เรามีการใส่ เขาเรียกว่าวิงนะครับผมยะลากจูงนะครับผมได้ด้วยตัวนี้ก็คือสามตันเลยทีเดียวก็คือเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมเป็นรีโมทกดรีโมทก็ใช้งานได้เลยสำหรับสายวิงตรงนี้นะครับผมใช้ในการออฟโรดโดยเฉพาะนะครับผมมาดูด้านข้างนะครับผมก่อนอื่นจะไปดูด้านข้างนะครับผมไฟหน้าครับผมไฟหน้าของตัวนี้นะครับผมจะเป็นไฟหน้า reflector นะครับผมแล้วก็เป็นอ่า C-cam เป็นไฟหน้า C-cam อยู่แล้วเป็น แอล อี ดี นะครับผมสำหรับตัว Next Gen ของเรานะครับผมแถมมีครอบไฟมินิ L โทษทีครับแถมมี ครอบไฟหน้าให้ด้วยนะครับผมเป็นสีดำนะครับผมตัวนี้สวยงามมากเลยให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมตัวนี้ รถคันนี้มีการยกขึ้นสองนิ้วนะครับผมซุ้มล้อเราติดซุ้มล้อให้เรียบร้อยนะครับผมขนาดหกนิ้วนะครับผมเป็นลายหมุดนะครับผมเป็นสีดำเงานะครับผมว่าตัวรถเขาติดสีดำด้านอยู่แล้วครับผมแล้วก็ติดตัวซุ้มล้อเป็นสีดำเงาเข้าไปนะครับผม ล้อนะครับขนาด สองแปดห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับผมสายออฟโรดก็คือไม่ควรพลาดครับผมต้องแบบสไตล์แบบนี้แหละครับผมแล้วก็มีการยกขึ้นสองนิ้วครับผมเปลี่ยนปีกนกครับปรับองศานะครับผมยี่ห้อโย่งครับผมแล้วก็ใส่โช้ค Profender นะครับผมของค่าย Profender ถือว่าดังที่สุดนะครับผมนะตอนนี้แล้วก็ใส่ sub tank ด้วยครับผมคำว่าปรับแปดนะแต่ตอนนี้เราทำในการปรับยกขึ้นสองนิ้วนั่นเองนะครับผมนี่ครับรถ ตัวสีของเราครับผมดูไกลๆก็จะดูแบบสวยงามหล่อลงตัวนะครับผมตัวนี้บันไดข้างครับผมติดของเขาเลยนะครับผมเป็น รุ่น X-Team ของเขาเลยมีชุดตามของเขาเลยนะครับผมก็คือเวลาของรุ่นนี้นะครับผมมันช่วย ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีเลยทีเดียวครับผมเวลาเกิดอุบัติเหตุด้านข้างครับผมก็จะไม่ให้ถึงตัวห้องโดยสารของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับบันไดข้างฟิล์มเราติดให้เรียบร้อยขนาดฟิล์มหกสิบรอบคันแล้วก็กันทรงกันสาดเราติดให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้เบ้ากันรอยแล้วก็ติดให้ทั้งสี่ด้านนะครับผมสวยงามครับผมลงตัวเลยด้านหลังนะครับผมด้านหลังมาดูกันชนท้ายเลย กันชนท้ายของเขานะครับผมเป็นแบรนด์ที่บอกแล้วครับผม X-Team นะครับผมก็คือมีไฟมินิ แอล อี ดี ให้ด้วยครับผมเห็นไหมครับ เขาเรียกไฟ ไฟ แอล อี ดี ครับผมเวลา ถอยหลังปุ๊บก็จะเห็นด้านหลังได้ชัดเจนครับผมแล้วแล้วก็ลดอุบัติเหตุด้านหลังด้วยนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ครับผมบางคนก็ถามเข้ามาเยอะครับว่าอันนี้เป็นอะไรอันนี้ก็จะเป็นตัวลากครับผมแล้วก็มีอะแดปเตอร์รองรับอยู่แล้วครับผมที่ตัวลากเรือลากรถลากอะไรลากจูงครับผมตัวนี้ก็เป็นเหมือนปากนกแก้วนะครับผมแล้วก็ตัวคล้องของเราตัวนี้ครับผมสามารถคล้องได้เลยครับผมลากได้แล้วก็มีห่วงลากด้วยครับผมลากได้ สามจุดห้า ตันเลยทีเดียวเพราะว่ามันมีการเชื่อมต่อกับแชสซีของตัวรถเลยมันถึงลากรถได้เยอะพอสมควรนะครับผมตัวนี้เนาะครับเราให้เราติดฝากระโปรงท้ายให้เรียบร้อยครับผมคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นสีดำด้านเหมือนกันแล้วก็ตัดด้วยเป็นสีสีดำเงาครับผมตัวนี้จะให้มันโดดเด่นแล้วก็คำว่าตัว Ford ของเรานั่นเองครับผมมีไฟ เขาเรียกว่ามีกล้องมองหลังให้ดื้อให้เรียบร้อยครับผม roll bar ครับผมเป็นรุ่นของเขาเองเลยนะรุ่น X-Team ตัวนี้มีรุ่นอ่าเขาเรียกว่ารุ่นนี้มันออกแบบด้วยการลงตัวมากครับผมใช้งานได้จริงนะครับผมบางคนเขาบอกว่าติด roll bar เพื่ออะไรผมบอกได้เลยไป search ในเน็ตแล้วก็คือ roll bar เวลารถออฟโรดมันมีการพลิกคว่ำนะครับผมเพื่อจะซับแรงกระแทกไม่ให้โดน หลังคารถที่มันบุบบี้นะครับผมแต่มันจะช่วยกันได้ดีมากนะสำหรับตัว roll bar นะครับผมใช้งานได้จริงนะครับเหล็กแข็งมากเดี๋ยวมาดูภายในครับผมว่ามีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไหมครับผมเริ่มจากหน้าจอนะครับผมเป็น Sync โฟร์ เอ ครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผมรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Ford Pass นะครับผมแล้วก็แอร์นะครับผมเป็นแอร์อัตโนมัติ ก็แยกซ้ายขวาได้ด้วยนะครับผมปรับอุณหภูมิ สิบแปดถึงสามสิบสอง องศานะครับแล้วก็มีอ่า wireless charger ครับผมชาร์จโทรศัพท์ไร้สายครับผมตัวนี้มี Type C แล้วก็ ยู เอส บี ให้เรียบร้อยเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับผมแล้วก็ปุ่มด้านล่างของของเกียร์นะครับผมเป็นปุ่มขับเคลื่อนสี่ล้อครับผมเขาเรียกว่าโหมดโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อของเรานั่นเองจะขับสองขับสี่ก็ได้ครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่นสปอร์ตครับผมเป็นเบาะหนังจากโรงงานอยู่แล้วพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับปรับขึ้นสูงลงต่ำได้นะครับผมสำหรับพวงมาลัยครับตอนนี้ก็ภายในก็จะดูแบบดำๆแล้วก็เข้มๆแล้วก็สวยงามครับผมนี่ครับก็คือให้ดูในการแต่งรถแนวทางในการแต่งรถของลูกค้านะครับเดี๋ยวพา ห้องเครื่องครับผมว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างครับผม อ่าสำหรับห้องเครื่องนะครับผมตรงนี้ครับ ถ้าเป็นฝั่งซ้ายนะครับผมฝั่งซ้ายมือจะเป็นพวกของเหลวนะครับผมพวกปัดน้ำฝนน้ำมันเบรกอะไรเงี้ยฝั่งซ้ายนะส่วนฝั่งขวานะครับผมจะเป็นพวกแบตเตอรี่และก็ฟิวส์นะครับผมเห็นไหมครับฟิวส์ของรถอันนี้ก็จะเป็นแยกกันได้ชัดเจนเลย สำหรับเครื่องยนต์ของเรานะครับผมมีการยกขึ้นอยู่แล้วเวลาลุยน้ำก็ลุยได้ตรงนี้ลุยได้อยู่ประมาณแปดสิบเซนนะครับผมปลอดภัยครับผมบอกได้เลยว่าปลอดภัยครับสำหรับ Next Gen รุ่นนี้ครับผมนี่ โอเคครับลูกค้าที่สนใจรถฟอร์ดนะครับผมแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับผมติดต่อที่บ่าวแทนได้นะครับผมฟอร์ดพระนคร Channel ครับผมไม่ว่าจะเป็น ช่องเพจเพจหรือว่าช่อง YouTube นะครับผมเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีครับผมไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับทั่วประเทศเลยนะครับผมไม่ว่าเหนือใต้ออกตกเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ลูกค้าอยู่แล้วครับผมและก็อย่าลืมนะครับผมเรามีบริการส่งรถลูกค้าถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะครับผมเบอร์โทรของบ่าวแทนนะครับศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้านะครับผมสาม สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้านะครับผมโอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าหรือว่ามีรถแต่งหล่อๆเท่ๆแบบไหนเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผมสวัสดีครับ